มื้อนี้ยุดคิดว่าอยากกินหลามปลานะเลยมาตัดเอาไม้ไผ่ฮึบปลาไปหาปลาไปซ่อนปลานี่เนี่ยมันแห้งแล้วตัวเนี้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ปู
ได้อีกแล้วป่ะ
อุ้ยว้าย
ไอ้ยัง หอมกระเทียมล่ะอย่าสิใส่เดี๋ยวแล้วก็เอาผักอีตูใส่ค่อยๆ
นี
พูนเห็น่บ่พูนเห็นบ่
โอ้ยอ้าวยกกระบอกขึ้นอีกวันนี้โอ้หนักหมวกกับพ่อหมวกสิได้กินบ่เนาะเมื่อยสวัสดีครับพ้อกันเรื่องครับมื้อนี้กับซ่องอร่อยนัวพบกับผมอยู่นะครับมื้อนี้ยุดคิดว่าอยากกินหลามปลานะเลยมาตัดเอาไม้ไผ่พ่อเราบ่อยู่เลยได้มาตัดเองซ้ำเราไปไถนาอยู่โอ้เมื่อยพี่น้องว่าจะสิเอาได้บ่เนี่ยเมื่อยคักสักไข่เอารถไถมาลากกันเนาะงัดโอ้ยเอาไม้อ่อนนะครับมันค่อยอันเผาได้แล้วมันก็หอมน้ำเอาฟืนน้ำฟืนไปเผายังอีกลำหนึ่งเนี่ยอันนี้จะเอาไปเลือกแล้วก็ไปให้แม่จักตอกน้ำแล้วอีกอันนึงจะไปเฮ็ดหลามปลาเอาไปเลือกอีกได้ลำหนึ่งแล้วเหลืออีกลำหนึ่งจักสิได้บุนี่อันนี้ยุดถอนไปอันเฮ็ดฟืนโอ้เมื่อยในอีกลำหนึ่งเนี่ยสิเอาได้ยังไงบุนี่คือจึงได้อยากกินหลามปลาโอ้แต่ว่าแม่เราเคยเฮ็ดสู้จุกินนะครับพี่น้องมันแซ่บแซ่บเด้เอาปลาเนาะเอาปลาที่เราหาได้เนี่ยไปมาเฮ็ดคือออมเครื่องออมเฮาน่ะแล้วก็ยัดเข้าบั้งไม้ไผ่เนี่ยยัดไปเราก็ไปเผาคือข้าวหลามพากมาโอ้ยแซ่บปานหยังเอาข้าวเหนียวคุยบัดนี้โอ้ยคือว่าเนาะคืออยากอีกจังน้อยย่านเอาใบตองเฮ็ดแทนอยู่คำเฮ็ดยากปานนี้โอ้โอ้โอ้อ้าวงานหยาบอีกแล้วบัดนี้แล่นลงเพหมดอีกบัดนี้โอ้อุปสรรคข่อย เมื่อยโอ้เดี๋ยวสิเฝ้าจักบึด โอ้เมื่อย เอาฟืนก่อนก็ได้วะ โอ้เมื่อย พ่อก็นานมากนี่ เดี๋ยวจะชวนแม่ไปหาปลาอีกดิบัดนี้มันยังได้แนมทางพ่อก็นานมากแท้ เดี๋ยวเรามาเอาให้ปกติใจพ่อมาเอาซอยแต่ว่ามื้อนี้คิดอยากเราบ่อยู่บัดนี้ก็เลยอยากเอาเอง โอ้ ฮ้อน ขนาดมันบ่ค่อยแดดเดะนี่ยังเอาอะนะ มือสั่น ป๊าดบ่เคยตัดไม้ไผ่จักเทื่อเนาะบ่รู้ว่ามันเอายากปานนี้เอาฮึบก่อน ฮึบ คักบ่บัดนี้ คันเรายังบ่มาเราไปเอาต่อไปเอาเองก็ได้ไปเอาต่ออีกแล้ว คันไปเอาต่อนี่คือสิคุ้มตาโปนะติ ไปเอาให้มันแล้วครับพี่น้องโอ้พี่น้องมื้อนี้จังได๋เราก็ต้องเฮ็ดให้ได้หลามปลาตั้งใจมาแล้ว เอ๊ะมันก็ขึ้นอยู่ตัว เอาได้อีหลี งัดเต็มที่ปะเนี่ย วันนี้ฉันต้องได้กินหลามปลา วันนี้แม่ฉันต้องได้กินหลามปลา เอาฮึบพี่น้องฮึบ ฮึบตัวเฮา ความอยากเด้ ไป ได้แล้วบัดนี้งามงามสำนะ ไป หนัก ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ลากเอาดีกว่าปะ แบกมันหนัก นี่ แต่งปลาเหมือนกัน นี่หม่องที่เราสิยัดลงครับ ยัดปลาลงหลามปลา เอาอีกจักสองบังก่อน ผ่าพันเอากันยังเร็วดีแล้วเนาะ เรียบร้อยเดี๋ยวไปส่วนแม่ไปหาปลาก่อนมานี่ครับพี่น้อง ปะ เมียนของกันไปใส่น้อยไอเตี่ยก็ได้ ส่วนไอเตี่ยหาปลากัน ไปซ่อนปลา ช่วงนี้นะดูดเขาแล้วบัดน้ำมันกำลังขวนปลามันลักออกซานะ แม่
หือ
ปะ เรียกเราหวาเวียกนะ
เดี๋ยวแม่หดผักก่อนบึดเดียว
บ่ปะไปหาปลาไปซ่อนปลา
เดี๋ยวได้แม่ใส่ปุ๋ยแล้วแม่ลกหญ้าแล้วแม่สิหดผักแป๊บนึง
บ่ อยากกินหลามปลานี่นะ
บนนะ บ้า โอ้ยมันบ่ยากดอก
โอ้หญ้าแหมสอมบ่ทันนั่นบ่เนี่ย
มันฝนตกดูหลายมันออกบ่ทัน วันนี้แม่เอาฝุ่นใส่ไหมเนี่ย บัวนี่มันก็ยังทันใจ
ปะ
ไป โอ้ เตรียมอุปกรณ์มาเลยวะ
ไหวพร้อมแล้วเด้เนี่ย
ไปพร้อมกับ
เครื่องคนละหน่วยเฮากระตาอันเดียวกันปะ นี่เลยแม่มันแห้งแล้วตัวเนี่ย บ่ได้สูบตืมบ่
มันแห้งแล้วเอา
พ่อเราเปล่งออกแล้วบ่เนี่ยอู้ปลาซิวปลาซิว
ตากดูตากดูแม่เอาตากว่าแห้งมานำนี่ลูก
เอาหยัง
เนี่ย
ซุ่ม
<laughs> ซุ่มซุ่มซุ่ม สอนก่อนสอนก่อน สอนแบบนั้นวะ ซี่เวลาสอนปลานะให้
เฮ็ดจั่งใด
มันก็สิดักเข้าไปเรื่อยๆซี่ตัว
เฮ้ยกุ้งกุ้งเอากุ้งกุ้งมาใส่เนี่ยเนี่ย
กุ้งตัว กุ้งมันก็สิออกมานำอยู่ หึ แปดขาก็มีบัดนี้
อิหยัง คือหยังลืมกระตาเดี๋ยวเอากระตากัน
ปูปู
เฮาบ่ได้ปั้นสาแล้วบ่เฮา คือบ่น้อมื้อนี้เนาะ หุ้ยหุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้หรอวะ
ปลาออกสาอีหลี
ปลาออกไสนี่ตัวเนี่ย โอ
โอ้
้
ระวังระวังระวังเอาอีก
คือหมันแท้เจ้า
ปูปู ปูน้อย
มึงน่าขอเอาตากบ่แห้งใส่ข้างล่างดู นี่นี่
ว่าไปก็สิพอแล้ว
โอ้ยมันไปน้ำยาซ้ำ
เอาได้แล้ว
ผู้เฒ่าก็หาบ่ได้เนาะบัดนี้เนาะ
ปู
ปูน้อยปูน้อย
ป่ามันลักออกสาพี่น้อง
เฮ้ยเฮ็ดได้ละได้แต่บ่หลาเนี่ย มันคือหาบ่หมานเนาะ
เอา นี่ดี ป่าบืนออกจากสาพี่น้อง
บักลาคือได้แม่บ่ได้ให้แม่กินน้ำเด้อ
เอา
ได้อีกแล้ว โอ้เจ้าคือหาหมานแท้วะ
นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นว่าน่ะอู้แม่งตับเต่า แม่งตับเต่า เพิ่นว่าหยังก็บ่รอแต่หมาน เว้ย แม่งตับเต่าแม่งตับเต่า แม่นบ่เอา ถึงผมบ่รอแต่หมานนี่ติ
อุ้ยตุ๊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 
เออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้หวานสิบ่ได้ ได้อยู่พี่น้องปลาออกซะ นี่ก็ได้
เฮ้อเฮ้อ
ได้อีกแล้วป่ะ
อย่าจื้อว่ะดิ เฮ้ย ปลาคือออกหลายแท้
ผลแน่ว่าหันก็ได้ ที่เป่งไปมันก็สิไปหลายแล้วหั่นน่ะ ปลาแปดขาก็หลาย
ว้าย
ไอ้หยัง
อ่ะล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ยว่ามันเห็นปีงละ
ไป
โอ้ย
เดี๋ยวเอาซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวมันบกจังหน่อยเดี๋ยวจะเป่งออกแล้วก็มาเบิ่งใหม่ไปพี่น้องครับเดี๋ยวอันไป หาเครื่องก่อนบัดนี้หาเครื่องแล้วกันจะเฮ็ดหลามปลากันครับ
เอายายสิตำเครื่องแล้วนะพี่น้องตำเครื่องหลามปลานี่ปลายายเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะ ยายตำเครื่อง ตำคือเก่าล่ะพี่น้องตำบักพริกหัวฉิงไคร้ต้นหอมผักอีตูเฮานี่ล่ะเดี๋ยวยายตำก่อนนะ ตำพริกก่อนเพราะว่ามันเป็นบักพริกแห้งมื้อนี้พริกแห้ง ใส่บักพริกใส่หอมใส่ขิงไคร้คือเก่าคือเฮาสิหมกล่ะพี่น้องแต่ว่าเฮาเอาหลามเอาซอยซะก่อนค่อยตำค่อยตำง่าย นี่เฮาหั่นแล้วเฮาก็ถิ่มลง เฮาก็ตำซะก่อน ตำคือโขลกกันเดียวกันล่ะพี่น้อง พอมันละเอียดแล้วเฮาก็เอาพวกหอมแดงเฮาน่ะ มาโขลกใส่กันเดี๋ยวยายสิเอาหอมใส่บัดนี้ เอาหอมใส่ก่อนนะคะใส่ไปเลยหอมน่ะ แล้วก็โขลกมาโลกโปกเปก หอมกระเทียมโขลกมาโลกโปกเปกกระเทียมใส่นำเด้อพี่น้องมันหอมจักหน่อย ยายสิปรุงแล้วเด้อบัดนี้ยายสิปรุงแล้วยายสิเอาที่ตำไว้น่ะที่โขลกไว้นี่ลงเลย คนผสมใส่กัน เฮ็ดการเฮ็ดปลาเฮาก็อย่าลืมปลาแดกเด้อพี่น้องใส่ปลาแดกจักหน่อย นี่ล่ะยายสิใส่ มันหลายเติบก็ใส่ตามเฮามักกันล่ะใส่กะว่ามันนัวล่ะพี่น้อง เติมด้วยน้ำปลา ชูรส ชูรส ชูรสแล้วแต่มัก แล้วก็คนเข้ากัน คนเข้ากัน คนเข้ากัน เดี๋ยวแล้วก็เอาผักอีตู่ใส่ หลามเข้าไปบัดนี้ คนได้ที่แล้วเราก็ใส่บังเลยพี่น้องบัดนี้ นี่ล่ะ บ่ยาก อยู่ป่าอยู่ดงก็แต่กี้ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะบ่มีหม้อมีใบตองดอกตัดไม้ไผ่ลงมาก็เฮ็ดเลยบัดนี้ยายสิยัดเข้าบังแล้วพี่น้อง บังนี่บ่แม่นบังข้าวหลามนะพี่น้องสิหลามปลายายสิหลามปลา เนี่ยยายสิเอาอัน มือยัดเข้าไป เนี่ยซิมจางซิมเค็มกะว่าพอดีแล้วเราก็ยัดเข้าไปในไป ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเทื่อละอัน บ่ต้องเต็มบั้งดอกพี่น้องเฮาสิเอาแนวอัดไว้อยู่ แล้วก็ ทักลงไปแบบนี้เอาน้ำใส่จักหน่อยนี่เอาน้ำมันใส่น้ำ ได้บั้งหนึ่งแล้วพี่น้องได้บั้งหนึ่งแล้ว งัดลงไป งัดลงไปเพราะว่าบ่ให้น้ำมันไหลออกมา
เผากันครับบัดนี้ นี่ได้3บังพอดี บังที่2บังที่3เรียบร้อย โอ้ลืมกระติกน้ำไปตัดไม้ว่างหันหลามป่าแล้วครับได้3บัง ให้แม่เราเฝ้าอยู่ คิดว่ายังก่อนเอาพ่อมาพอดีเดี๋ยวไปเอิ้นพ่อกันครับคิดว่าน่าจะได้อยู่น่าจะอิ่มอยู่ดอกครับมื้อนี้ <laughs> คืออยากแห้งเดี๋ยวไปเอิ้นพ่อกัน โอ้เอา พ่อไปกินข้าวมื้อนี้เฮ็ดหลามปลา
คือส่งเมื่อยๆว่าปัดหน้าไม้เพิ่นอยู่
เป็นไง เมื่อย เป็นได้จะคง
ในทงหนึ่ง
อีแม่กำลังเผาปลาอยู่พุ่นน่ะกำลังหลามอยู่
มีแห้งกันแล้ว
อ๋อคือควนแท้ล่ะบัดนี้
ไฟไหม้ระบาดมันจะได้กินบ้าง
เอา
เรามีแห้งกัน
คันเมื่อยน่ะเอาเกือบก่อนซะนะ
โอ
ของก็ตัดไม้คือกันนะทางนี้ก็ได้เพื่อสิได้โอ้
้
คักบ่ตา โอ้เกือบแล้วซืนบังกล้องเลยเนาะ
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้ที่หน้าแล้ว
เป็นจั่งใดคือว่าพ่อผมเฮ็ดไว้เนี่ย
โอ้
เฮ้ย แล้วยังป่วยอีก
แซ่บบ่
หาซิมเทื่อนึงแม่เป็นคนปรุงผมเป็นคนตัดไม้เนี่ยเพื่อที่ได้ก็เกือบตายแนมทางแนมแล้วแนมอีกนานมาแท้อยู่นี่กำลังสิสุกแล้วครับฟดบอกบอกบอกอยู่ในไม้คือข้าวหลามนะครับแต่บ่แม่นแน่ๆอันนี้หลามปลาสุกแล้ววันนี้
ทดสอบกันพี่น้อง
ให้พ่อเราทดสอบด้วย เท่เท่เท่
ออกบ่เนาะ
ค่อยๆ
นี
พูนเห็น่บ่พูนเห็นบ่ โอ
หอม้
หอมบ่
หอมผักอีตู่มึงในบางเหลือบ่น่ะเสียดาย
บ่เหลือ
บ่เหลือ
อุตส่าห์เมื่อย
คัน
<laughs> อยากเด้ผมคิดอยากพ่อกับแม่เคยพาเฮ็ดให้กินนะโอ้บอกแล้วน้ำลายแตก ข้าวเหนียวคุยเนาะ เอาเทอีกบังที่สอง จูบ
เฮาคันเฮาหลามมันสิอ่อนไปเบิดอันอยู่ในนั่นน่ะลูกบางนี้ตั้งบ่หลายบางนี้ตั้งบ่หลาย
หอมหอมหอม อีกบังหนึงบัดนี้เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม มึงดูคนเมื่อยเวียกหิวข้าวไปยังได้บัดนี้ เนาะ
เอาไว้
ค่อยๆตาค่อยๆ ใจเย็นๆ
บังที่สาม
บ่เทยากดอก
ข้าวเหนียวบัดนี้
มันอ่อนไปแล้ว
ข้าวเหนียวจำน้ำนะพี่น้อง ผักก็สิมีผักสลัดแล้วก็ หมักหยังนะแม่หมักงูเหี่ยวเนาะ
บักบวบงู
ผักแป้น
บักงูเหี่ยวบ้านเราโอ้โห
เรียบร้อยโอ้เฮียมาเด้อครับพี่น้องมาซุ่มกันบัดนี้เดี๋ยวจะตั้งกล้องก่อนโอ้เสร็จแล้วครับพี่น้องเพียน้ำนะโอ้ น้ำนัวน้ำนัว
นัวมัน แล้วแล้วค่ะแล้วแล้วค่ะ
หอมปลาแดก
หลามปลาหลามปลา
สดเนาะ ใจจัดการ
ถ้ากินแต่น้อยๆบัดนี้แม่เฮ็
คนน้ำลายแตก
ดได้อีกบ่ว่าซั่นได้ซั่นเนาะ
น้ำ
เอ้ย
ใส่ก่อน
ขอ
เอาพ่อกินก่อนรถ
เอาล่ะเอาปั้นน้อยๆนี่ลูก
ปาดปั่นน้อย <laughs> มาเด้อครับพี่น้องไหนคือบ่คือบ่
แม่ตา
น้องสดบ่เท่าเลยวันนี้
ห้วยว่างแน่น้ำเพียงใดกล้าเพียงใดหน้าเฮาน่ะ
เพียงเอว
<laughs>
แซ่บ
โอ้สดเป็นตาแซ่บแท้
เอาแม่สดด้วยบัดนี้
สดดูสดดู
สดดีๆครับ
จำน้ำได้บ่
ได้
ได้
เขาจำแล้วเนาะหิวเนาะ <laughs> ขึ้นอยากจะโดนแล้ว
ก็เย็นไว้แท้
นัว
แซ่บ
หน้าได้โครงอยู่พอ
ช่วงหนึ่ง
มากกว่ามันเนี่ย ทงหนึ่งมันจากไรเหรอวะเนี่ย
มันจากไรอ่ะ
ช่วงหนึ่งก็15 16ไร
โอ้
เมื่อยเกือบตายแล้วดิ ให้ตัว
ย่ำเกือบตายป่ะ
มาแล้วรถผลแล้วเมื่อย
คนนี้เก็บกิ้งก็คือดิ
เอาบักลาได้อันนี้พ่อกินมาแต่ใส่
เอาเลย
อันแบรนด์นี้พ่อกินบักลาได้มาแต่ใส่หาเมื่อยหาหนาสิได้ซื้อมากินเพื่อจะได้หัวแห้งๆได้นะ
อันนกกึบนกฮึบนะพ่อ
เนื้อกึบนะโอ้ย
มื้อหน้าพ่อติดรถไปนำเด้อถ้าแม่อยากได้เดี๋ยวผมมันไปซื้ออยู่อันนั้นก็ได้ต่อห้างสรรพสินค้าหรือว่าเซเว่นอิหยังก็ได้โลตัสก็ได้
อันนี้
ร้านค้าก็มีร้านค้าทั่วไปก็มี
แม่นซะบ่ มื้อหน้าสิได้ซื้อติด โตติด กระต่ายพ่อไป เห็นเราส่งคือนี่สันดอก
ติดส่งๆบ่
อย่าใส่กระเป๋าส่งนะตาเอาใส่กระเป๋าหอยไปเด้อ
หน่อยทางน้ำแข็งมีอยู่นะ
เออ
แม่น
ติดรถไทยอยู่
สบายคันซื้อง่ายๆซั่นเดี๋ยวข่อยซื้อให้
สั่งออนไลน์ก็ได้เด้
บักลาสั่งให้แม่เลยเด้อ
เอ้ยคันแม่ให้ผมสั่งไม่ต้องให้แม่ต้องสั่งเพื่อผมนำนี้
โอเคโอเค
<laughs> นัว พี่น้องมันถามมาว่าอันนี้กินสดได้อยู่วะ
ได้ค่ะได้
ผมขอเขาเนี่ยเขาปั้นน้อยหน่อย
เขาไปน้อยๆแล้วกินเบิด
บ่อยพี่แดงไดเนาะ
กินสดก็ได้พี่น้องบักบวบงูคือบักงูเงี้ยวบ้านยายเนี่ยกินสดก็ได้ ผัดกินก็ได้นึ่งกินก็ได้ ต้มกินก็ได้ แกงกินก็ได้
แล้วแต่ผู้มัก
ผัดใส่ไข่มั้ง
แม่นผัดใส่ไข่ก็ได้
นัวนัว ทั้งจ้ำทั้งสดแล้วบัดนี้ กินให้มันสมกับยาไปรวด เอาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้พอกันเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามีหยังมาเฮ็ดสู้กัน ซุมกันใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังมาซุมกันนะครับ มีหยังแซ่บๆมาเฮ็ดซุมกัน แล้วก็พี่น้องอยากกินเมนูหยังก็คอมเมนต์ได้นะครับ หรือว่ามีหยังกินแลงซี้ก็มาคอมเมนต์ เบิ่งเวลาใดก็คอมเมนต์ได้ครับว่าเบิ่งคลิปตอนเช้า ตอนแลง ตอนสวย ข้าวเช้า ข้าวแลง ข้าวสวยก็ได้ แล้วมื้อนี้จะให้แม่อวยพรให้คือเก่าครับ
ยายก็สิว่าความเก่าล่ะพี่น้องเฮา
แม่นครับ
มีหยังก็บ่ส่ำมีสุขภาพที่แข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเฮามีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ไปไสมาไสก็พ้อแต่แนวดีๆ คือยายว่าล่ะ เป็นหยังเป็นหยังก็บ่ให้มีเป็นเด้อพี่น้อง ครอบครัวอร่อยนัว เอาให้มีแต่ความสุขความสบายสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณอีหลี ขอบคุณจากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่า
อย่าลืมเด็กน้อยเด้อ
ดีนะครับ
หลามปลาเด้อ หลามปลา
ยอด
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ
จ้ำกับข้าวเหนียว
มื้อหน้าคันผมสิเฮ็ด ผมถ่าพ่ออยู่ครับ <laughs> ไปดึงไม้ <laughs> เกือบตาย